เดี๋ยว่นเนี่ยนี่เราต้องได้บอกเขาเลยครับเป็นนายนายเขาเนาะคือเอามือนี่แหละไม่เอามือเฮียนกันบางคนมาโลกก็ได้แนะนำเขาเลยเขาเฮ็ดเัินเด้อห่าเงินเป็นนัเนเด้อไปในนั้นเด้อมันจะได้เงินหรือเล่มันก็ไปไปแหละเราหพันพ่อจอดซื้อเขาเนี่ยนะมือนนาะบักรเขาหายพ่อใจเลยพ่าใจแล้วน้องยาน้องยาน้องยาสีน้องน้องนครนั่นละเป็นยายแหละอันนี้ก็จะเป็นลูกชาย หน้าตาสิคะทุกคนอยากเห็นพ่อแม่อยากเห็นหน้าตาลูกอยากเห็นคนในครอบครัวมีความสุขปะอันนี้เพื่อนบ๊ยให้เฝ้าเห็นเพื่อนบอวยติฟังก่ดนอันนี้ก็เป็นอีกฟังไรคลิปดบนน่ะเอามือหค่อยช่วยงให้เจ้าฟังเยอะกคนเลค่ะทุกคนนอนแล้วฟังเบิรงกกดไว้เลยเบิร์กเอียังทุกคนก็มีโอเคไม่โอเบิงมันโอเคป้าพร้อมไหมคะเต้นเหมืงแล้วขื่นเอียงพร้อมไหมคะวันนี้นกจะพร้อมนกก็จะพร้อมตอนที่พร้อมที่จะแบ่งปันอ่ะเกี่ยวกับวิธีการ

ทุ <a questions> <a questions> ่นบ่มีใคเห็ดกับเจ้าเห็ดก้อนกับเ้าเมือก็ทเจ้าเอาล้วนเลเงินนะสิเอาเละหลายบ้านวันนั้นตลาดเรี๋ยวเ่าตลาดมั่วคู่ใเป็นาคิว่าครวันีาคิดวาปะมีครไ้หมคาไปคอแล้วคุณคิดว่าเราทำนประจำว่าเราเป็นจ้างชวิตเเนลูกนาอที่จะไดเส ไฟแดงเนี่ยก็อยาง้อทำงานประจำพักไปเพราะไม่ไฟแดงไในค้าตลาดต่ามันยากมากจักประังไม่ไฟเดงยังสียคือเฟื่องลกกับบ้าน้เี่ยงจ้าคนเขาบ่ตั้งซื้อไว้ไฟแดงากบ้านอย่างกลสิดเานครเลยนะ